ครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่วัดรูปโมลีครับ และบรรยากาศโดยรอบวัดสวยงามมากครับ
นะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยววัดรูปโมลีมาแล้วเราก็มาฝากท้องกันที่ร้านบุญปากนะครับ และบรรยากาศโดยรอบ สวยงามมากนะครับ มีทั้งขนมไทยนะครับ บรรยากาศในร้านก็บรรยากาศดีมากครับ